สวัสดีค่ะ ชื่อสิบตรีหญิงสุกัญญาวงศรีชาค่ะ ตำแหน่งเสมียนบกโรงพยาบาลค่าย ชื่อเล่นชื่อแอมนะคะ สังกัดมทบสองหนึ่งศูนย์ค่ะ
ได้เจ้า เอาเหล้าไป เอาไหมเล่า
วันนี้พี่แอมจะมาตอบคำถามน้องๆนะคะ ที่สอบถามเข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับการเป็นทหารนะคะว่าต้องเตรียมตัวยังไง เบื้องต้นนะคะ พี่หมูหาข้อมูลในทางเว็บไซต์ Facebook เพจของหน่วยใกล้บ้านนะคะ แล้วก็หาข้อมูลทางเว็บไซต์ต่างๆ ของกองทัพบกและกองทัพไทยค่ะ คุณสมบัติของทหารหญิงนะคะ ในการสอบนะคะมี หนึ่ง อายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี และไม่เกิน สามสิบห้า ปี สอง ส่วนสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร สาม คุณวุฒิศึกษาตามที่ระบุไว้นะคะ สี่ สัญชาติไทย ห้า อวัยวะรูปร่าง ท่าทาง และลักษณะร่างกายมีความเหมาะสม คุณวุฒิในการสอบนะคะ ส่วนตัวพี่แอมใช้วุฒิม หก ค่ะ วิชาในการใช้สอบนะคะ พี่แอมอยู่ตำแหน่งเสมียนบกโรงพยาบาลค่าย ใช้วิชาสอบคือ หนึ่ง ภาษาไทย สอง สารบัญ สาม วิชาทั่วไป และ สี่ เป็นภาคปฏิบัติค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ หน่วยแต่ละหน่วยในการเปิดสอบจะแตกต่างกันออกไป แล้วแต่น้องๆสนใจหน่วยไหน น้องๆสามารถหาข้อมูลในเว็บนั้นได้เลยนะคะ และสุดท้ายนี้พี่หมูขอฝากเพจผู้สาวทหารไว้นะคะ พี่หมูจะอัปเดตในการสอบทหารเรื่อยๆเลย บ๊ายบายค่ะ